ไอ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ตัวหนึ่ง
ที่ไปไม่ได้
ตรงไหน
มาครับ
มันตายไปแล้วคนนึงนะศพตรงเนี้ย
เหนื่อยอะ
ไอ้ตรงเนี้ยตีหนึ่งไอ้ตัวหนึ่ง แล้วก็ข้างล่างตีเนี่ยน่าจะมีตัวหนึ่ง
อยู่ข้างบน
เห็นตรงนี้
มันหาไปใช่ปะ ตีน กลับมา ลงเลยวะ
ตาย
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ย
เนี่ยมันยิงนัดเดียวได้ไงอ่ะ ปืนพกนัดเดียวตาย ทุบได้ไหมทุบได้ไหม
ฮะ ฮะ
จบเลย
พี่มายิงเลยเหรอเชี่ย
มึง report เลยกูว่าโปร
ใช่นะ
อืมมันดูดหัวเกินไป